Swift คันนี้นะครับนำรถเข้ามาติดเป็นตัวของกล้องรอบคัน เดี๋ยวเราลองมาดูตำแหน่งของกล้องกันก่อนเลย ตำแหน่งของกล้องหน้านะครับ จะอยู่ในตำแหน่งนี้เลย เราทำฐานปิดให้นะครับ เวลาเราอยู่ไกลๆแบบนี้ จะได้เนียนไปกับตัวรถครับ อย่างที่สองครับ ตัวนี้ก็จะมีกล้องข้างซ้ายขวาอยู่ในตำแหน่งเดียวกันครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ข้างหลังแบบนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าทั้ง สี่ ตัวนี้กับจอ Android หนึ่งตัวเนี่ยมันจะทำให้กล้องออกมาอยู่ในลักษณะไหนเนาะ
พื้นที่ เพื่อให้ดีต่อสุขภาพของท่านค่ะ ดังนั้นเลือกกาแฟที่
อันนี้คือเวลาเราขึ้นรถมานะครับ เวลาเราจะดูกล้องหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กล้องหลังนะครับ เราใส่เกียร์ถอยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ จะสังเกตได้ว่าผ้าข้างนอกกับตัวนี้มันสมจริงกันเนาะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่าอะไร ถ้ามันได้ปริมาตรจริงนะครับ หรือรูปตามตัวนี้ มันก็จะทำให้ตัวของรถนะครับ มีความเสถียรและใช้งานได้จริงมากยิ่งขึ้นเนาะ อีกหนึ่งอย่างที่เราจะเจอกันก็คือว่าลูกค้าถามเยอะมากว่าตัวนี้บันทึกได้ไหมนะครับ เราลองมาดูกัน setting นะครับ record นะครับ กด play นะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ อันนี้มันจะบันทึกซ้ายขวาหน้าหลังแบบนี้เลย ความชัดก็ได้ระดับ Full เอช ดี ถามว่าตัวนี้แตกต่างจากกล้องติดรถยนต์ยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้มุมมองในการมองมันดีกว่า คือกล้องรถยนต์นะปกติจะมีแค่หน้ากับหลัง แต่ตัวนี้มีซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ แปลว่าจำนวนกล้องทำให้บันทึกเหตุการณ์ได้เสถียรมากกว่าและดีกว่าครับ รวมไปถึงนะครับ นอกจากที่มันยังจะสามารถเป็นกล้องได้แล้ว มันยังใช้ปลั๊กตรงรุ่นไม่ตัดต่อสายไฟอีกด้วย เดี๋ยวเราลองมาดูแอปพื้นฐานอย่างตัวของแผนที่ในการนำทางครับ ตัวนี้ก็อัปเดตมากที่สุดแล้วก็ทำงานออนไลน์ได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับ ก็จะดูหนังฟังเพลงก็ใช้ผ่านแอปได้เลยครับ แบบนี้เนาะ ตัวนี้นะครับเราสามารถพิมพ์ก็ได้ใช้คำพูดก็ได้ ตามที่เราต้องการได้เลย อย่างเช่นสมมติว่าเราต้องการพิมพ์เนาะ เราลองมาดูกัน เพลงสมมตินะ แบบนี้เป็นต้น มันก็จะเข้ามาแบบนี้ได้เลยครับ ส่วนต่อมาครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยว ขึ้นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้นะครับ แบบนี้คมชัดมากๆสำหรับใครอยากได้กล้องที่มันมองคมชัด ลูกเล่นครบๆอัปเกรดรถให้มันดีขึ้นก็ตัวนี้ได้เลยครับ